สนับสนุนรายการโดยหนังสือ Return of the King The AIG Story พาวิกฤตกลับมาผงาด 40 ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของบริษัทประกันภัยเบอร์หนึ่งของโลก หาซื้อได้ที่ C1 B2S และ 9 In
เป็นไง เฮ้ย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ วันนี้นะคะทำรายการสองคนจำหน้านั้นได้ปะคะ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
หายไปเทปเดียวเทปแรก เทปที่ผ่านมาเขาไปทำไมนะลอยเพ้นกัน แล้วก็มีการด่าแนนออกรายการ
อ่าไม่ไม่คือพี่เป็นห่วง
คุณผู้ชมแนนเชื่อไหมว่าแม้ว่าแนนจะไม่ได้มา คือรถล้มแล้วก็พักงานไป1สัปดาห์แค่นี้ เหมือนเกลียดมานาน ด่าออกอากาศคิดว่าเราจะไม่ได้รู้ไม่รับรู้
ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่
ว่าเรื่องคืออะไร
โปรดิวเซอร์จับยัดมาเหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะเผอิญพี่แนนเขาติดภารกิจเขาก็เลยส่งหนูมา
ภารกิจ อะไรพี่ว่าอู้แน่นอนวันนี้วันศุกร์พี่ว่าเดี๋ยวมันต้องไปเที่ยวแน่วันเนี้ย
เมาส์เมาส์ตลอดเมาส์ตลอดไม่สน
ถูกฟังเหตุผลหน่อยสิอ่ะเดี๋ยวขอสวัสดีบ้างเดี๋ยวก่อนสวัสดีค่ะ
คือเก็บกดมากขอเลยอะ
คือวันนี้บิวอ่ะจะเอาใจน้องก็เห็นว่าน้องป่วยอะไรอย่างงี้วันนั้นแบบประสบอุบัติเหตุมาพี่ไปเดินชิลๆมาเห็นอะไรนึกถึงแนนหมดเลยเสื้อผ้าอะไรน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยวันนี้ก็เลยแบบ
ที่บอกว่าแนนอู้งานแนนไม่ยอมมาทำงานไม่รับผิดชอบงานใช่ปะ
หรอใครบอก
พี่พูดนะ
หรอ
ใช่
มีหลักฐานด้วยหรอ
นึกดีๆนึกดีๆแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องอีกคนนึงที่ไปด้วยนี่รู้สึกว่าจะสวยกว่าแนนมากด้วย คือกะว่าจะตัดอาชีพอนาคตพิธีกรเลยทีเดีย่วใช่ไหมคะ
อันนั้น ใช อันอ๋อไม่ใช่
พลาดซะแล้วนะครับคุณบิว หลักฐานมัดตัวซะขนาดนี้ คุณแนนประสบอุบัติเหตุ เจ็บแค่ขานะครับ ส่วนปากนี่ขอบอกหยุดไปแค่เทปเดียว กลับมาดูเหมือนว่าจะแซ่บกว่าเดิมซะอีก แก้ตัวดีๆกันแล้วกันนะครับคุณบิว ตัวใครตัวมันละครับบาย
อันนี้คือแขกรับเชิญ
ใช่ อีกแล้ว
ที่บอกว่าจะทำให้แนนรู้สึกดีขึ้น คือพาคนสวยมานั่ง
ไม่อ๋อ
บดบัง
แนน
ความดีงามของฉัน
แนนอย่าว่าแต่แนนไม่เท่าไหร่พี่นี่สิ
แนะนำแขกหน่อยชื่ออะไรคะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณน้ำหวาน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ คุณน้ำหวานนะคะ
เอ อ
เอ๊ะแต่ว่าตอนที่แนนแอบไป search ดูในอินเทอร์เน็ตเนี่ย
อืม
เราก็แอบ คือสวยเราดีใจว่าแบบแซ่บจริงๆ
อ่า
คือสวยจริงๆแต่เอ๊ะ มันขัดใจนิดนึง คือเคยดูรายการเธอเที่ยวไทยแล้ว มันมี สิ่งล้ำค่าอยู่สิ่งหนึ่งอะ
แหม ใจ เย็น
สวัสดีค่ะ
แซ่บไหม
อาหารอร่อยไหมคะ
แซ่บไหม
แซ่บไหมอ่ะ
ทำรายการต่อไม่ได้อ่ะ
พูดไม่ออกพูดไม่ออกเลยทีเดียว
อ๋อเดี๋ยวเชิญแขกนั่งสิเสียมารยาท
คุณแนนคุณแนน คุณแนนเชิญค่ะ
คุณแนนแอน โอ้ยก็ไม่มีอะไรมากพิธีกรผม
โอเคกลับมาปกติว้ายเขาชนแล้วก็ทำรายการต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
อ๋อ แม่ เก็บอาการ
เก็บอาการนะคะคุณผู้ชมคะรายการแตกใหม่อย่าดังวันนี้นะคะถ้าแนนพูดอะไรผิดไปขออภัยเวลาที่นี้เพราะว่ารู้สึกแบบว่าเหงื่อเริ่มซึมๆแล้วนะอ่ะ
ค่ะ อืม
ร้านแซ่บแน่ที่เขาว่าแซ่บเนี่ยคือทั้งพ่อค้าก็แซ่บแม่ค้าก็แซ่บแล้วก็อาหารบอกว่าแซ่บด้วยนะคะแต่ว่าก่อนหน้าที่จะมาทานอาหารเนี่ยเริ่มอยากทำงาน
อืม แซ่บมากอืม
ก่อนหน้าทำอาหารนะคะถามก่อนเขาบอกคุณปอยเป็นเจ้าของร้านคนแรกก่อน
อืม
ใช่ค่ะ
ที่ทำร้านแซ่บแน่ขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เริ่มต้นเลยดีกว่าตั้งแต่แรกที่คิดว่าจะทำร้านส้มตำรสชาติเจ๋งๆเนี่ยมันเป็นความคิดของคุณปอยเองเลยเหรอคะ
ก็มีพี่ที่ทำด้วยกันคิดด้วยกันว่าเออด้วยความที่เราชอบทานอาหารอีสานอยู่แล้วแล้วก็บวกกับพี่เขาเป็นคนอีสานด้วย
อืม
ก็เลยเออ เปิดไหมเราอยากให้คนกรุงเทพเนี่ยหรือ จังหวัดใกล้เคียงที่ไม่ได้มีโอกาสไปที่นู่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ลองทานอาหารอีสานที่แบบว่า
อืม รสชาติอีสานจริง
ใช่อีสานจริงๆอะไรอย่างนี้
อืม
ๆอ๋อค่ะก็เลยคิดว่าลองทำดีกว่า
ใช่ค่ะ
อยากทำก็ลองทำเลยแบบนี้เหรอ
ทำเลย
คิดปุ๊บ
คิดปุ๊บทำปั๊บอาทิตย์หนึ่งทำเลยค่ะ
โอ้โหย
โอ้ก็คือเริ่มต้นมาจากแนวคิดอยู่ๆก็ทำเลย
ใช่ ค่ะ
เราไม่ห่วงเขาเพราะว่าตอนนี้ร้านส้มตำเนี่ยเยอะมากทั้งแซบนู่นแซบนี่แซบนั่นจริงนะ
อืม อ่ะ
คือแบบแล้วแบรนด์เขาใหญ่ๆงั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่ห่วงเพราะว่าเราค่อนข้างจะเอาง่ายๆเวลาเราทานอะไรเนี่ยเราค่อนข้างที่จะเลือกรสชาติอาหารเหมือนกันกินก็ค่อนข้างจะเรื่องมาก
อืม อืม
ไม่ได้เรื่องมากว่ากินอะไรไม่ได้ไม่ใช่นะคะคืออย่างเช่นอย่างปลาร้าหรือว่า
อืม
กับข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องมันต้องถึงจริงๆอะไรเงี้ยเราเลยมั่นใจว่าเอ้ยมันถึงนะเลยเราต้องเปิดอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเชื่อจากรสชาติของตัวเองก่อน
แปลว่าลงมือคัดเองเลยวัตถุดิบ
ใช่ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ปลาร้านี่เอามาจากไหนคะเนี่ยอยากรู้
อันนี้ก็ต้องขออุบไว้นะคะ
เพราะว่า อุ๊ย
อุบไว้จริง
อุตส่าห์จะไม่ใช่
บอกไม่ได
ไม่บอกด้วย
จริงๆจริง
้
ๆเพราะมันแซ่บจนต้องอุบจริงๆ
จริงจริงๆอยากรู้ไง
ใช
ค่ะ
อยาก่จะแอบถามไงมันหอมแบบเดินเข้ามาแล้วแบบ
ใช่ค่ะ
คือสาขาแรกที่นี่เนี่ยเปิดไม่ใช่ที่นี่สิสาขาแรกที่ทาวน์อินทาวน์เขา
ฟินอ่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าเปิดมาประมาณปีครึ่งแล้วแต่มาเจอคุณน้ำหวานได้ยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะนี่เป็นสาขา2ด้วย
ค่ะ
ก็ เป็นเพื่อนกันรู้จักกัน
เป็นเพื่อน มารู้จักกันแล้ว
อ่าฮะ
อืม
ก็แบบเราก็มานั่งคุยกันแล้วก็ เริ่มแรกเลยก็คือเข้าไปกินก่อนที่สาขาหนึ่งก็เอ้ย
อืม
มัน
อ๋อเป็นลูกค้าก่อน
ใช่เป็นลูกค้าเคยเป็น
ใช่
อืม
ลูกค้าก่อนแล้วไปกินแบบเฮ้ยคือจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบทานส้มตำปูปลาร้าเป็นคน
อ่าฮะ
อืม
ที่ชอบปลาร้ามากนี่ไปกินปุ๊บเฮ้ยมันไปกินกับเพื่อนคนนึงก็เฮ้ยมันกลิ่นปลาร้ามันใช่อ่ะ
อ่า
มันใช่มันใช่
มันคักมันคัก
มัน
มันใช่
อย่างงี้มันคักจ้ะอืม
ใช่อ่ะมัน คือพูดแบบมันลาวมากอะไรอย่างเงี้ยใช่มันกลิ่นปลาร้าแบบคือของที่เนี่ยมันไม่เหมือนกับปลาร้าที่อื่นมัน
อืม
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 จะเป็นกลิ่นปลาร้าของทางร้านจริงๆคือมันแซ่บสมชื่ออ่ะ
กลิ่นตัวเราหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่
โอ้ยเอาอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยกลิ่นปลาร้าก็รู้สึกว่ามันแซ่บอยู่แต่นั่งข้างคุณปอยแล้วจมูกมันดับๆนิดนึงอะเนาะ
อือหือ
อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
<laughs> หยอดไปเรื่อยๆนะคะเผื่อจะสมหวัง พอเจอคุณน้ำหวานปุ๊บมันเลยกลายเป็นสาขา2
ค่ะ
คุณบิวเนี่ยเขาบอกแนนไว้ว่าเราจะทำธีมกันเป็น่ธีมยอด
อ่าใช
check-in ที่สูงที่สุดในอินเทอร์เน็ต
อืม
ใช่ค่ะ
ก็เลยไปลอง search ดูเนาะทั้งวงใน
ใช
ทั้ง Foursquare แล้วก็เจอที่นี่ใช่ป่ะคะ
่ ใช่ค่ะ ใช่ติดชาร์ตอันดับแต่ว่าคือระดับของแต่ละอันมันไม่เหมือนกันไงบิวก็เลยยังระบุไม่ได้ว่าอันไหนของที่ไหนอะไรอย่างนี้
แล้วทำไมเลือกแซ่บแน่มา
เอาก็อยากเอาใจน้องด้วยไงแล้วก็เออมันติดอันดับต้นๆใช่ไหมล่ะแล้วเราก็ชอบแบบสไตล์นี้อยู่แล้วไงกุ้งกิ้งกุ้งกิ๊บ
สไตล์ไหนคะ
อ๋อ
สไตล์ส้มตำหรือว่าสไตล์
คือฝั่งนี้ค่ะสไตล์นี้ฝั่งนู้นอาจจะเป็นสไตล์ส้มตำนะคะ
ใช่ สไตล์บิวเนี่ยชอบกินชอบ
อ่ะ
โอเค
กิน
นะคะอ่ะเปิด2สาขาแล้วนะคะตอน
กินอะไร
เออ
นี้ทั้งที่ทาวน์อินทาวน์แล้วก็ที่นี่ด้วยคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าเรามาตอนบ่าย2กว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ตอนแรกคาดว่าคนคงจะโล่งๆเหมือนร้านทั่วไปเวลาเราทำรายการเนี่ยเราก็จะแบบทำรายการช่วงเวลาประมาณเนี้ยถ้าเป็นร้านอาหาร
อาจจะซาบ้างอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แต่ที่นี่คุณผู้ชม
แน่นตลอด
คิวยาวแบบตอนนี้ก็ยังมีคิวอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วคุณปอยเปิดโทรศัพท์ให้ดูนะคือ คิวของทาวน์อินทาวน์อ่ะมันยาวจนแบบเหมือน
ตลาดนัด
อะไร
ตลาดนัด
เขาตั้งกันว่าตลาดนัดแซ่บแน่อะไรอย่างเงี้ย
เหมือน
ตลาดนัดแซ่บแน่
ค่ะ
แล้วเวลาเปิดเขาก็เปิดแค่เป็น time ช่วงเวลาแบบไม่ยาวมากด้วยอ่ะเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะคะ
11 โมงถึง3 ทุ่มครึ่งค่ะ
บอกต่อความรวยได้ไหมคะสมมติว่าแบบแนนมีเงินอยากจะมาเป็นพันธมิตรกับคุณปอยแล้วก็อยากจะทำร้านแซ่บแน่อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเผื่อใครสนใจไงเปิดแฟรนไชส์ด้วยได้ข่าว
เออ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 
ใช่ค่ะ
แฟรนไชส์คือที่นี่ก็เป็นแฟรนไชส์เหมือนกัน
ค่ะ
ถูกค่ะ
คุณน้ำหวานตอนนั้นซื้อแฟรนไชส์ตัดสินใจยังไงคะ
ก็ พอกินส้มตำปุ๊บก็ตัดสินใจเลยอยากทำ
อืม
<laughs> ก็เลยคุยเลยก็เลยคุยกับคุณปอยเลยว่าอยากทำสนใจ
อ๋อฮะ
คือไม่ มันไม่มีความลังเลเลยอ่ะคือพอกินไปปุ๊บคือมันอร่อยอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่
คือถามคุณปอยเลยปอยแบบมีไหมเปิดแฟรนไชส์หรือเปล่าแล้วตอบว่าอะไรอ่ะ
ก็โอเคค่ะ
โอเคเลย
โอเคเลยเพราะว่า
อย่างนั้นอยากทำอะไรก็ทำ
มันคิดไว้ <laughs> อยากทำอะไรก็
เลย
เออเลิศเนาะ
เออเออดีดีดี
ก็ยอมขายแฟรนไชส์ให้เลยเป็นสาขาแรกเป็นเขาเรียกว่าเป็นแฟรนไชส์ซีคนแรก
ใช่ค่ะ
อืม
ของแซ่บแน่
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าคนอื่นล่ะคะที่แบบไม่รู้จักไม่ได้เป็นเพื่อนมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ดูรายการหรือว่าติดตามผลงานของคุณปอยอยู่อยากจะมาซื้อแฟรนไชส์ทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ได้แล้วตอนนี้
ถูก
จดทะเบียนเรียบร้อยทุกอย่าง
อยู่ในช่วงดำเนินการอยู่ตอนนี้แต่ว่าก็เข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะจะได้เต็มตัวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ใช้จำนวนเงินเยอะไหมคะในการจะมาซื้อว่าคนเยอะขนาดนี้
อ่า ต้องยอมรับว่าปีที่แล้วเนี่ยเราราคาเบาๆมากแต่ปีนี้เรา
อ่าฮะ
ร้านเรานิดนึงแล้วก็เลย
อ๋อ
อืม
250,000ไม่เกิน300,000ค่ะ
ก็ยังไม่
ตอนนี้
อืมใช่
แพง
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าต้องมีพื้นที่ทำเลเองหรือว่าเราดูให้ทุกอย่างคะ
อ่าให้ลูกค้าเนี่ยให้คนที่จะมาดูแฟรนไชส์ของเราเนี่ยเลือกที่มาเลยแล้วเราจะไปดูให้
ค่ะ อ๋อว่ามันเป็นทำเลที่ดีไหม
อืม
ใช่ถูกค่ะ
นอกจากนั้นพ่อครัวเนี่ยเขาบอกว่าสำคัญพ่อครัวแม่ครัวเพราะว่ามือตำเนี่ยหายากมากใครๆก็ตามหากันแฟรนไชส์ซีที่มาซื้อเขาจะหาพ่อครัวแม่ครัวที่มือดีอย่างนี้มาจากไหนอะคะ
คืออันนี้ก็แล้วแต่เขาแต่เราก็จะมีแนะนำแต่ว่าถ้าหามาได้เนี่ยเราก็จะสอนให้อบรมให้จนกว่าเขาจะได้แล้วเราก็จะมีการไปตรวจสาขาให้ด้วยว่าเออรสชาติเพี้ยนไปนะหรืออะไรเงี้ยก็คือจะควบคุมอะค่ะ
อืม เจ๋ง ควบคุมคุณภาพด้วย
ใช่ค่ะ
ของคุณน้ำหวานล่ะคะใช้พ่อครัวแม่ครัวตัวเองหรือเปล่า
ก็เป็นพ่อครัวแม่ครัวของ สาขาแรกเหมือนกันใช่
ใช่
ถ้าขอให้จัดให้หาให้ได้ไหม
ก็อาจจะไปให้ได้แต่ว่าต้องอยู่ในระยะเวลาที่เราตกลงกัน ด้วย
อ่ะเอาเป็นว่า ง่ายๆนะคะตอนนี้เราได้รับรู้เรื่องราวของความเป็นมาของร้านแซ่บแน่แล้วแต่ว่าเรารู้แล้วว่าพ่อค้าแม่ค้าเขาแซ่บจริง
ค่ะ และตอนนี้ก็อยากรู้แล้วว่าตรงหน้าเป็นอะไร
ใช่เพราะเมื่อกี้กินไปเส้นหนึ่งกำลังจะรับรู้รสเข้าสู่ลิ้นแต่สมองกับสายตามันสั่งก่อนโอ้ยคุณปอยมาฉันก็โอ้ยลืมรสชาติเดี๋ยวคราวนี้ขอลองนะคะ
ใช่กำลังจะแบบ กำลังจะฟินเลย ก็นั่นไง อ่ะ ค่ะ
เขาบอกส้มตำถาดของที่นี่เป็นส้มตำถาดที่ฮิตมากๆใครมาก็ต้องถ่ายรูปแล้วก็
ใช่
check-in เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำการกิน
ขอถ่ายรูปก่อน
ยกนี้ต้องทำอะไรคะถ่ายรูปนะจ๊ะทีมงานค่ะถ่ายรูปหน่อยนะคะเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพนะจ๊ะอ่ะ
ถ่ายก่อน อ่ะนี่ช่วยกันถือ
โชว์กันหน่อยนะคะ
เรามาที่อาหารอย่างแรกของเราก่อนนะคะซึ่งเป็นกิมมิกร้านมากๆเลยที่ใครมาจะต้องสั่งเนี่ยก็คือตำถาดลาวนะคะจะโดดเด่นด้วยกลิ่นของปลาร้าแล้วก็จะมีเครื่องรอบๆโดยจะมีปลากรอบกระถินมีหอยเชอรี่นะคะแล้วก็จะมีที่ลูกค้ามาต้องชอบมากๆเวลาได้ทานเข้าไปตอนแรกคือหมูยอเพราะว่าจะเป็นสูตรพิเศษของร้านเลยแล้วก็จะมีกุ้งฝอยด้วยนะคะ แล้วก็มาที่ถัดไปก็จะเป็นปอบเปี๊ยะสดอันนี้เป็นอีกหนึ่งรายการอาหารเพื่อสุขภาพนะคะเป็นอาหารเวียดนามที่ร้านเราเนี่ยอยากนำเสนอกับ ท่านผู้ชมมากๆเลยก็จะข้างในเนี่ยก็จะเป็นอาหารเพื่อสุขภาพโดยจะมีผักแล้วก็จะมีหมูยอมีไข่อันนี้จะเหมาะกับลูกค้าที่ทานมังสวิรัตินะคะถ้าใครไม่อยากทานเนื้อเนี่ยเราก็จะมีแต่ไข่ให้กับผักแล้วก็จะมีแครอทส่วนน้ำจิ้มเนี่ยจะเป็นสูตรพิเศษเลยแล้วก็ถัดมาเนี่ยคือผักหวานเห็ดเผาะอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของร้านอีกเช่นเคยนะคะ จะมีตัวเห็ดเผาะซึ่ง หาทานได้ที่ร้านเราแล้วก็จะกรุบกรอบ มากๆแล้วก็จะ มีตัวปลาร้าแล้วก็ข้างในเนี่ยจะกึ่งสมุนไพรด้วยนะคะลูกค้าที่ ชอบอาหารเพื่อสุขภาพก็เลือกทานอันนี้ได้เลยค่ะ
ของยายดวงเอ้ยแซ่บอีหลีแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงแซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวงตำไทยตำลาวหายห่วงตำไทยตำลาวหายห่วงสูตรของยายดวงรสแซ่บอีหลี นาน
ถ้ารู้ว่าน้ องป่วยแล้วเนี่ยพี่สาวจะใจดีขนาดนี้
อืม
ยอมรถล้มอาทิตย์ละ3 ครั้งเลยก็ได้นะคะ
นี่หายโกรธเลยใช่ปะ
หายโกรธเลยนะคะ
เพราะว่าส้มตำอร่อยหรือว่าอะไรคะ
หายโกรธเลยนะคะ ทั้งคู่เลยค่ะอาหารร้านนี้ก็อร่อยนะคะ
อาจารย์จ้า
แล้วก็อย่างที่บอกเลยว่าเขาตามแรกๆเนี่ยเขาบอกแฟนคลับมาก่อนเลยแฟนคลับคุณปอยมาก่อน
ค่ะ อืม
คือตามคุณปอยอยู่แล้วติดตามผลงาน แล้วพอรู้ว่าเปิดร้านก็ตามมา
ใช่ค่ะ
อืม
เรียกว่าแฟนคลับเป็นกลุ่มแรก
ใช่ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วพอคนมาเยอะๆจริงๆเนี่ยเพราะว่าความอร่อย
ค่ะ
ก็แปลว่าแซ่บทั้งพ่อค้า
ใช่ แซ่บทั้งอาหาร
แซ่บทั้งอาหารเลยนะจ๊ะ อย่างเมื่อกี้นี้เรียกว่าเป็นแฟรนไชส์สาขาแรกเลยเอาคุณน้ำหวานมาคุยด้วยเนาะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
แฟรนไชส์ซีคนแรกนะคะ จริงๆไม่ได้คัดหน้าตาใช่ไหมคะแฟรนไชส์
ไม่ได้คัดค่ะ
แต่พอดีว่าคุณน้ำหวานหน้าตาดี
อืม
หน้าตา
เท่านั้นเองนะคะ
ก็เดี๋ยวแนนก็ต่อเลยสิ
ดี
น่าสนใจจะตายแกจะขายบ้านขายรถซื้อแฟรนไชส์ที่นี่
โอ้ ยอาจารย์
นะจ๊ะ ให้ฝากร้านดีกว่าค่ะสุดท้ายนี้เมื่อกี้เนี่ยเราทานแล้วคุณปอยก็แนะนำอาหารแล้ว3อย่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยเมนูมีเยอะกว่านี้เยอะเลย
อืม
เยอะค่ะ
มีอะไรบ้างคะลองแนะนำแล้วก็เชิญชวนมาเลยค่ะ
ก็อย่างที่บอกไปก็จะเป็นตำถาดลาวนะคะแล้วก็รองลงมาเนี่ยก็จะเป็นแกงผักหวานเห็ดเผาะซึ่งขายดีเลยแล้วก็ที่เราอยากแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือไก่นึ่งแซ่บแน่
อืม อืม
ไก่นึ่งแซ่บ
อืมไก่นึ่ง
อันนี้เป็นสูตรของที่ร้านคิดมาเองเลยจริงๆคือลูกค้าที่ได้ทานก็จะแบบว่ามีรสชาติของไก่แล้วก็มี
อืม
กลิ่นของสมุนไพรที่หมักอยู่กับไก่แล้วก็จะมีน้ำจิ้มที่เราเนี่ยทำมาเพื่อจะทานกับไก่ด้วยอะไร
อืม
โอ้สุดยอดนะ
เงี้ยค่ะ
เชื่อว่าคุณ
คะ
อืม
แนนต้องตามไปกินแน่นอน
ค่ะ
ค่ะมี2สาขานี่ก็มาง่ายทั้งคู่เลยอีกที่หนึ่งคือทาวน์อินทาวน์
ใช่
อืม
นะคะที่นี่ลาดพร้าว
ค่ะ 71
71
71 นะคะ เข้าไปดู Facebook ก็ได้เนอะ
ค่ะ
Facebook อะไรคะ
ใช่ร้านแซ่บแน่เลยค่ะ
อืม
แล้วก็ถ้าใครจะมาก่อนเนี่ยรบกวนโทรจองดีไหม
โทรถามไถ่สถานการณ์นะตอนนั้นได้ว่าเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อ๋อแต่โทรจอง คือคุณต้องมาต่อคิวที่นี่แหละ
ใช่ค่ะ
เป็นกิมมิคเป็นความ
ถูกถูก
น่ารักของร้านนี้เลย
นี่แหละนี่แหละเออ
สไตล์แบบว่าตลาดนัด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากเอาใจพี่สาวบ้างเนาะ
เอาอะไรอ่ะ
ขอเป็นอะไรที่มันแบบเจ๋งๆแนวๆแล้วก็แบบโด่งดังที่พี่จะต้องรู้สึกปลื้มปริ่มกับน้องคนนี้
อ่ะ ฉันจะเชื่อเธอ
เหมือนที่วันนี้ที่ฉันได้ปลื้มปริ่มกลับไปฟินเบาๆแล้วนะคะเรียกว่า3คนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์ อาจารย์ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ปิดท้ายรายการวันนี้ด้วยความหมัน <laughs> ความเอ็นดูของทีมงาน พวกเราจึงได้รวบรวมมุกเสี่ยวแบบนับไม่ถ้วนของคุณแนนมาให้ดูกัน จัดไม่ยั้งเลยนะครับคุณแนน
คือฝั่งนี้ค่ะสไตล์นี้แต่ฝั่งนู้นอาจจะเป็นสไตล์ส้มตำนะ
ใช่ สไตล์บิวเนี่ย
บอกต่อความรวยได้ไหมคะสมมติว่าแบบแนนมีเงินอยากจะมาเป็นพันธมิตรกับคุณปอยแล้วก็อยากจะทำร้านแซ่บแน่อะไรอย่างเงี้ยคุณผู้ชม
เป็นอะไร
ใช่พอเมื่อกี้กินไปเส้นหนึ่งกำลังจะรับรู้รสเข้าสู่ลิ้นแต่สมองกับสายตาคุณสั่งก่อนโอ้ยคุณปอยมาคุณปอยโอ้ยลืม
ใช่กำลังจะแบบ กำลังจะฟินเลย ก็นั่นไง
หอดเมืองนอกเมืองนาฝรั่งมังคะเขาย่องอร่อยดี
รสชาติ
ปูดองเป็นของคู่กัน ปูดองและเป็นของคู่กัน ทองใส่บ่ปั้นละเข้ากันดีดี